ลวกเหมือนเดิมจ้า
พายุมานั่นละเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนตั้งพากันสงสัยใครนะใครปักตะไคร้บอกที สาวจริงเธอนี่มีบ้างไหม อยากเชิญเธอไปปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนก็ได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที
น้ำ
แปลกใจจริงๆทุกครั้งที่มีปาร์ตี้ไอ้ฝนเจ้ากำเทลงมาทุกทีโอ้แย่แน่ๆแต่ยังคงเป็นแบบนี้ใครมีทางออกช่วยบอกผมที
ฟังเข้ามาอีกทีลองดูกันแล้วกันหาแต่ใครสวยๆมาสักอัน กลับหัวปักดินทำตามพิธีกรรมแต่ที่สำคัญต้องเป็นสาวพรหมจรรย์
สาวโสดจริงๆจะหายังไงล่ะทีนี้เข้าไปทางใครจะบอกกันละพี่เอาแต่ใครวางไว้ผมว่าน่าจะดีคนในมีน้ำใจช่วยเอาไปปักให้ที
อย่ามาปัก อย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาปัก อย่ามาปัก อย่ามาปักโสดไม่จริงไม่ปิ๊งอย่ามาปัก